สวัสดีค่ะ ต่ายชนิกานะคะ จากบริษัท Computer Peripheral and Supply จำกัด วันนี้จะพาทุกๆท่านนะคะ มารู้จักกับตัวปรินเตอร์รุ่นใหม่ของเราค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นปรินเตอร์เดสก์ท็อปค่ะ ก็คือเป็นรุ่นตั้งโต๊ะ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Printronix นะคะ โมเดลซีรีส์ ที แปดศูนย์ศูนย์ ซึ่งจะแบ่งเป็น สอง รุ่นย่อยนะคะ นั่นก็คือ ที แปดสองศูนย์ ความละเอียดหัวพิมพ์จะอยู่ที่ สองศูนย์สาม ดี พี ไอ ค่ะ ส่วนอีกรุ่นจะเป็น ที แปดสามศูนย์ ความละเอียดของหัวพิมพ์จะอยู่ที่ สามร้อย ดี พี ไอ ค่ะ ซึ่งจุดเด่นนะคะที่เราจะไม่พูดถึงเลยไม่ได้นะคะ ของตัว Printronix ที แปดศูนย์ศูนย์ Series นั่นก็คือ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ Remote Management Software ชื่อว่า PrintNet Enterprise ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยควบคุมการทำงานระยะไกล โดยการที่ถ้าปรินเตอร์เนี่ยค่ะมีปัญหาหรือติดขัดตรงไหนทาง ไอ ที อะค่ะ ไม่ต้องเดินทางมาดูที่หน้าเครื่องเลยนะคะ แต่สามารถดูผ่านจากหน้าจอคอมโดยผ่านพอร์ตแลนเข้ามาดูปัญหาที่ตัวปรินเตอร์ได้เลยค่ะ ซึ่งโหมดโหมดนี้นะคะ จะช่วยให้ลูกค้าทำงานได้อย่างราบรื่น แล้วก็ไวขึ้นด้วยค่ะ และตัว Printronix ที แปดศูนย์ศูนย์ Series นี้นะคะ สามารถใช้คู่กับสติกเกอร์ได้หลากหลายชนิดเลยค่ะ อย่างเช่นตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์เนื้อโพลีเอสเตอร์ค่ะ ซึ่งคุณสมบัติก็คือฉีกไม่ขาดกันน้ำนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสติกเกอร์สำหรับติดจิวเวลรี่ค่ะ จะเป็นสติกเกอร์หางหนู เราจะมีลบกาวในส่วนบริเวณหางนะคะ มีทั้งแบบลงสี หรือว่าจะเป็นปั๊มเปล่าแบบนี้ก็มีค่ะ และก็ยังมีสติกเกอร์สำหรับติด packaging ต่างๆ อย่างเช่นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่ลงสีพื้นเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ตัวปรินเตอร์ตัวนี้ยังสามารถใช้คู่กับริบบอนได้หลากหลายชนิดค่ะ อย่างเช่นเนื้อแว็ก แว็กเรซิน หรือว่าเรซินนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับชนิดของสติกเกอร์ที่ลูกค้าเลือกใช้ค่ะ และนี่นะคะก็คือคุณสมบัติของ Printronix ที แปดศูนย์ศูนย์ Series หากลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ไลน์ แอด หรือว่าเบอร์โทรตามด้านล่างนี้นะคะ ศูนย์สอง เจ็ดสองสอง สี่ศูนย์สี่ศูนย์ กด เก้า นะคะ ทางเรามีพนักงานฝ่ายขายมากกว่า สามสิบ ท่าน ไว้ดูแลและบริการลูกค้าอยู่ค่ะ แล้วพบกันนะคะ